ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่พิจารณารางวัลนี้ให้กับผม ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูง ก็คงไม่มีใครสรุปผลงานของผมได้ดีกว่าตัวผมเอง ซึ่งสามารถสรุปสั้นๆได้ตามนี้ กลุ่มแรกเป็นเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้น ผมคิดค้นสไลด์รูปแบบต่างๆ นับ 10 แบบ บางแบบใช้สำหรับทางดาราศาสตร์ บางแบบสำหรับการแพทย์สาธารณสุข แล้วก็หลายแบบสำหรับการคำนวณปฏิทิน และมีหน่วยงานทางวิทยาศาสตร์นำไปจัดพิมพ์เผยแพร่ โดยผมไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆ ตัวอย่างที่เห็นเป็นปฏิทินแผ่นหมุนที่สามารถคำนวณวันทางจันทรคติได้ 200 ปี เมื่อเร็วๆนี้ได้ร่วมกับลูกคนโตประดิษฐ์อุปกรณ์ป้องกันเด็กปลดล็อกในรถ ซึ่งเป็นงานที่ท้าทายไม่น้อย เพราะว่าผู้ใหญ่ต้องปลดล็อกได้โดยง่าย และใช้ได้กับรถทุกรุ่น เมื่อทำเสร็จเราก็แจกต้นแบบฟรี ผมคิดค้นไดอะแกรมเวลาละหมาดให้กับพี่น้องชาวมุสลิมได้ทั่วประเทศไทยตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ผมตีพิมพ์ผลงานวิจัยผ่านวารสารราชบัณฑิต 16 ฉบับ ผมเป็นผู้ทำรังวัด Geodesy ที่ปราสาทพนมรุ้งในปี 36 และเป็นที่มาของประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งในวันที่ 2 3 4 เมษายนของทุกปี ผมคำนวณตำแหน่งและทิศทางของสุริยุปราคาในปี 38 และในโอกาสต่างๆ ในช่วงที่ยังอยู่ในประเทศไทย ผมไขความจริงเกี่ยวกับการคำนวณสุริยุปราคาของรัชกาลที่ 4 เป็นผู้พิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ในเรื่องของกระดานปักขคณนาที่รัชกาลที่ 4 ทรงประดิษฐ์ขึ้นว่าใช้งานได้จริง มีความถูกต้องทางคณิตศาสตร์ ผมใช้เวลา 3 ปีในการแคร็กการคำนวณบนกระดานดำแผ่นสุดท้ายที่ทรงอักษรว่าทรงคำนวณอะไร และเป็นที่มาของกระดานฤกษ์คณนาที่ประดิษฐ์ขึ้น ผมไขความลับของเวลามาตรฐานของไทยในสมัยรัชกาลที่ 4 ผมเป็นผู้ออกแบบเชิงคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์ของประติมากรรมแสงที่คณะสถาปัตย์เชียงใหม่ และรวมถึงที่กำลังจะเผยแพร่ให้ใช้ได้กับทุกจุดในประเทศไทยในวันที่ 5 ธันวาที่จะถึงนี้ ผมเปิดช่อง YouTube สอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรี ไม่มีโฆษณา ตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา ผมสร้างหมุดหลักปฏิทินไทย ตรงตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ การคำนวณทางดาราศาสตร์ ในการสืบค้นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ส่งผลให้สภากลาโหม แก้ไขวันกองทัพไทยจากวันที่ 25 มกราคม เป็นวันที่ 18 มกราคม ผมเขียนโปรแกรมปฏิทิน 5,000 ปี แจกฟรี เป็นปฏิทินไทย จีน อิสลาม หนไทย ล้านนา ลื้อ กะเหรี่ยง ม้ง รวมถึงของรัชกาลที่ 4 และอื่นๆ ผมพัฒนาซอฟต์แวร์ Dictionary อังกฤษไทย ในช่วงแรกก็ขาย พอได้ทุนคืนก็แจกฟรี ผมเป็นที่ปรึกษาการคำนวณปฏิทินหลวงของสำนักพระราชวัง ตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมา ผมเผยแพร่ความรู้สู่สาธารณชนผ่านช่อง YouTube ที่เรียกว่า Loy Academy ในปัจจุบันมีกว่า 200 ตอน มียอดวิวถึง 5 ล้านวิว ผมรับงานอาสาในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิที่ไม่มีค่าตอบแทน ในแคนาดาผมเป็นประธาน Peer Review ของ CIM Journal ซึ่งเปรียบได้กับวารสารวิศวกรรมสถานแห่งชาติในสาขาวิศวกรรมเหมืองบนดิน แล้วก็เป็น Publication Chair Executive Officer ของสมาคมเหมืองบนดินของประเทศแคนาดา